กราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับนะในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Free Fire เหมือนเดิมนะครับนะ ซึ่งถามว่าในคลิปนี้ผมจะมาทำอะไรนะครับ ผมได้ทำการติ๊ก skill สี่ วี สี่ อันนี้ได้ทำการติ๊กมันออกไปแล้วนะครับนะ เพราะผมก็รู้ว่ามันติ๊กจากตรงนี้นะครับ แต่ว่าครั้งนั้นที่ผมติ๊กแล้วมันไม่ไปนะ เพราะมัน bug นะครับ เกิดการ bug ของเกมนะครับนะ ซึ่งหลังจากที่มัน re-rank มานะ ผมก็เล่นแต่โหมด สี่ วี สี่ ลูกซองตลอดเลยนะนะ ผมจะเรียกกันอย่างนั้นละกันโอเค ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะมาจับเล่นโหมด สี่ วี สี่ ปกติบ้างนะครับ มาดูกันว่าว่าผมนะจะฝีมือเล่นปืนอื่นจะตกหรือเปล่านะ เพราะตั้งแต่ re-rank สี่ วี สี่ มานะ ผมไม่ได้เล่น rank ใหญ่ หรือว่าไม่ได้เล่น สี่ วี สี่ ปกติเลยนะนะ แล้วผมก็จะเล่นแต่ไอ้สี่สี่ลูกซองเนี่ยนะครับนะ ซึ่งผมก็ไม่ได้จับมันมาหนึ่งอาทิตย์ได้แล้วนะปืนอื่นนะ ซึ่งเราก็จะมาดูกันนะครับว่าฝีมือนะครับในโหมด สี่ วี สี่ ปกติเนี่ยมันจะตกหรือเปล่านะครับนะ แต่ถ้าว่าตอนนี้นะครับเรากดไปแล้วมันยังคง bug อีกนะครับนะ เราก็คงที่จะต้องเล่นโหมดนั้นไปก่อนนะครับนะ แต่ว่าผมก็คิดว่ามันน่าจะไม่ bug แล้วนะนะ จี เอ็ม มันน่าจะไม่ มันน่าจะไม่กากขนาดนั้นแหละ โอเคนะครับมาดูกันนะว่าฝีมือผมมันจะเป็นยังไง มันจะดีขึ้น หรือว่ามันจะกากลง หรือมันจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ตรงที่ rank Diamond สองนะครับสองดาว เอ้ยสามดาวนะครับนะ โอเค ซึ่ง เราจะทำการกดกันเลยนะครับ แบบไม่รีรอรอรีนะครับ ผมว่ามันอาจจะค่อนข้างหาห้องนานนะ เพราะว่าเป็น สี่ วี สี่ ปกตินะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะได้ สี่ วี สี่ ปกติจริงหรือเปล่านะครับนะ อาจจะเป็นโหมด สี่ สี่ แบบว่า ไฮไลท์ก็เป็นไปได้นะ เพราะว่าถ้ามันดาวน์โหลดนานมันก็จะไม่ได้เนาะ มันมันลุ้นกันนะครับนะ ขอให้ได้เถอะ อ่า โอเค เรามาเป็น สี่ วี สี่ ปกติแล้วนะครับหลังจากที่ เราเล่นโหมด สี่ วี สี่ แต่ว่าไม่ธรรมดามานานนะครับนะ ผมคือผมรู้วิธีการแก้บั๊กก็คือ สมมุตินะถ้าเกิดเราสร้างในห้องนะครับ เราเปลี่ยนโหมดเราก็ต้องออกจากห้องมาก่อนนะครับ แล้วไม่งั้นโหมดมันก็จะคงเป็นแบบเดิมนะครับนะ โอเค ตอนนี้เราก็จะจับเป็นลูกซองพกนะครับ ซึ่งผมไม่ได้เล่นโคตรนานนะ อาจจะไม่ค่อยชินนะครับนะ เอ๊ะกูจะกระโดดทำไมเนี้ยเฮ้ย กูบอกยืนขึ้นวะทำ แย่แล้วไอ้เหี้ยมันมันรู้มันรู้มันเห็น มันรู้มันเห็น เยอะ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  ซองยิงช่องไง ซองยิงช่องไง ผมบอกเลย step step นี้ท่านได้จะได้มา ผมจะต้องทำการขึ้นไปนะนะ โอเคตานี้ไม่มี เอ็ม ห้าร้อย ให้ผมเล่นนะ โอ้โหตกใจหมดไอ้เหี้ย นึกศัตรู โอเคศัตรูมาทางด้านของฝั่งนั้นนะเราคงต้องบุกเข้าไปนะครับนะ โอ้โหเสียดายว่ะ ไม่มีลูกซองอะไรงั้นนะครับ เนี่ยมันเสร็จโจรอ่ะ ผมว่าผมต้องไปแล้วนะ ไม่งั้นโดนแน่ๆ ไม่โอ้ย ต้องโดดต้องโดดเฉียงเสียงหน่อย มันแย่ละไอ้เหี้ยด้านบนก็มี มึงมีกี่ด้านไหมเนี่ย นี่ไงร่วงหนึ่งนะครับตอนนี้ โอเคตอนนี้มีสองตัวอยู่ตรงนั้นด้านบนเราผมต้องระวังครับ เฮ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนยิงมันเพื่อนเจ็บมากเจ็บมากกูบอกเลยเจ็บมาก เจ็บจริงๆเพื่อนเจ็บจริงๆยิงมันเถอะนะ เอ้ยสวยดาวไปหนึ่งนะครับตอนนี้เพื่อนเรายิงดาวไปหนึ่งนะครับ โอเคจะชนะหรือเปล่า เพื่อนจะต่อยมันเลยขอร้อง ชนะได้ เออสวยมากเพื่อน เฮ้ยเกือบไม่รอดแล้วเพื่อนกูโอ้โหถ้าไม่รอดนี่กูกูท้อแล้วนี่กูท้อเลยนะนี่คนดู มาสกอร์ตอนนี้แล้วก็หนึ่งศูนย์ไปแล้วนับนะปืนต่อไปที่เราจะเล่นนับก็น่าจะ ดูก่อนเพื่อนเล่นปืนอะไร ถ้าเพื่อนเล่นอย่างนั้นเราก็เล่นเป็น ปืนไกลก่อนแล้วกันนับนะเดี๋ยวค่อยไปอัพเป็นปืน ระยะใกล้นะครับนะ ตาที่มันแน่นอนนะครับ <coughs> จาม คือผมบอกเลยว่า ไม่ได้จับโหมด สี่สี่ปกติอย่างนี้มานานมากเลยนะนะไม่รู้ว่าฝีมือจะยังเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ อาจจะมีบางส่วนที่กากกว่าเดิมนะครับนะหรือยังไงก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนะผมว่าไม่น่ากากขนาดขนาดยิงใครไม่ได้นะมันอาจจะไม่กากขนาดนั้นนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็รอดักตัวที่มันเดินออกมานะ หลังเราเข้านะครับตอนนี้ โอเค โอเคตอนนี้ร่วงหนึ่งนะครับ โอ้โหไม่รอดนะครับโดนอัดมุมเข้าไปนะครับ ผมต้องอยู่ให้ลึกที่สุดนะเพื่ออืมมันจะได้กินเวลาให้มันไม่ไปลุมเพื่อนเรานะครับ ตอนนี้ขออย่างเดียวนะขอให้เพื่อนเราชนะนะครับโอเคดาวไปหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนเราน็อกไปได้หนึ่งตัวนะครับ อย่าดาวเลยเพื่อนเพราะถ้าดาวน่าจะเล่นยากนะผมบอกเลยสวยน็อกไปอีกหนึ่งนะครับตอนนี้เพื่อนเราเหลือสองมันเหลืออีกหนึ่งนะครับ ผมก็ช่วยกำจัดไปได้หนึ่งตัวนะครับนะถือว่าช่วยได้อยู่นะครับ อยู่ข้างบนนะเพื่อนระวังปั๊บ ปั๊บโอเคโอ้โหเพื่อนเราตึงมากเลยนะครับตานี้ ถือว่าตึงจัดๆเลยนะครับ เออผมก็ไม่ได้เล่นโหมดนี้นานนะครับนะ เออแต่ว่ามันก็ยังฝีมือพอมีอยู่นะก็พอลากอะไรเป็นอยู่นะมันไม่ได้กากขนาดนั้นนะครับนะ ของอยู่นี่เราจะเล่นในนั้นของซองนัดเดียวเลยนะครับนะ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะก็อย่าเพิ่งเอ้ยอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามนะครับแล้วเปิดกระดิ่งทั้งหมดด้วยนะครับนะ เราจะได้ชนะไง ตอนนี้ผมมากับชุดสุดหล่อของผมนั่นเองนะครับชุดไฮไลท์เอ้ยเกือบตั้ง ice wall แล้วเยอะ เฮ้ยแต่มือมันสั่นจริงๆว่ะไอ้เหี้ยเวลาถือ ice wall นะครับในโหมดนี้นะ คือมันชินกับแบบว่าตั้งแบบว่าแบบแบบไม่เน้นเปลืองนะ คือผมชินไงแย่ละ โอเค ไม่มีตัวอยู่นะครับ แสดงว่าเราเก็บได้อย่างนี้ แสดงว่าไม่มีตัวนะครับนะ ตอนนี้นะก็ต้องดูก่อนนะว่าเพื่อนเราอยู่ไหน มันนะอยู่ไหนนะครับตอนนี้ คือเพื่อนเราก็อยู่นี่ปกตินะเอ้ย มันมาหรือเปล่า มันเล่นเป็นทางด้านของ เฮ้ย ผมรอนะครับ รอมัน เอ้ย เอ้ย ตรงนั้นไม่มีนี่หว่า เฮ้ย กูเล่น กูเล่นอะไรนี่ มันจะระเบิดได้นะครับ โอเค ตอนนี้ร่วงไปหนึ่งนะครับ ผมต้องไม่ช่วยเพื่อนนะ โอเค โอเค ตอนนี้มันมันชาร์จอยู่นะครับนะ มันร่วงไปหนึ่ง คือตอนนี้มันชุบกันแล้วนะครับนะ คือนี้ผมต้องชุบเพื่อน ดึงเพื่อนออกมาก่อนนะครับ ดึงเพื่อนให้ฟื้นขึ้นมาก่อน โอเค ตอนนี้เพื่อนเราโดนยับเลยนะ ผมต้องไปช่วยนะครับนะ โอเค ดีมากนะครับ ตอนนี้เราได้ชนะไปแล้วนะครับ หูสามศูนย์นะครับ สกอร์ยังสวยเลยนะครับนะ ขอให้ไม่มี ไม่มีพลิกเกมนะ ขอให้ไม่มีพลิกเกมนะ ถ้ามีพลิกเกมนี่กูท้อเลยคนดู เออ แต่ฝีมือแล้วก็ไม่ได้ลดขนาดนั้นนะครับนะ มันก็ไม่ได้ลดขนาดถือว่าแย่นะ แต่ว่าอาจจะมีการยิงพลาดไปบ้างนะ เพราะว่าปกติสองควงมันตั้งไอ้บอลแบบว่าคล้ายๆในแรงใหญ่ได้ใช่ไหม แต่อันนี้มันตั้งไม่ได้ขนาดนั้นนะครับนะ นี่ครับ ผมก็ต้องเล่นอย่างนี้เลย โอเคไป ผมเชื่อเลยนะว่ามันต้องวาร์ปมาตรงนั้นแน่นอน ผมก็ไม่รู้ว่า ผมต้องไปตามเพื่อนแล้วนะ เพราะว่าไม่งั้น เราหลุด เราจะหลุด คิว ซี นะครับคนดู มันจะโดนเล่นกันได้แบบว่าสบายๆนะนะ โอ้โห ยิงไม่ได้นะ เฮ้ย ยิงพลาด เฮ้ย ทำไมกูยิงไม่ได้วะ นี่ไงไอ้ตาตายไปมึง ตอนนี้ผมรอเล็งอยู่นะครับนะ รอมันออกมาอยู่นะครับ รอมันออกมาอยู่นะครับ เอ้ย มันขึ้นไปช่วยเพื่อนเหรอวะ ใช่ป่าวะ โอเค ตอนนี้นะ เหมือนมันจะขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับนะ โอเค ปั๊บ ปั๊บ โอเค ตอนนี้มันผมไม่รู้เหมือนกันนะ เขาอยู่ไหนนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ตอนนี้ทำไมเพื่อนเราไม่ขึ้นทางนี้วะเพื่อน โอเค โอเค อุ้ย เพื่อนเราตึงมากนะตอนนี้ สกอร์สี่ศูนย์เลยนะครับนะ ตอนนี้ผมก็ไม่ได้เล่นเยอะเท่าไหร่นะ แต่ว่าถือว่าเพื่อนเราโหดมากนะตอนนี้ โอเค คือเราก็ชนะนะ บทสรุปนะ คือเราชนะ คือมันน่าจะไม่ไหวกับเพื่อนเรานะ ไม่ได้ไม่ไหวกับเราหรอก คือไม่ไหวเพื่อนเรานะผมว่า โอเคแล้วครับ เราก็จบคลิปไปแล้วนะ กับคลิปแบบว่ามาเล่นสี่สี่ธรรมดาบ้างนะนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันนั่นไง คนดูเข้าใจว่าคือไม่งั้นมันจะแบบว่า ฝีมือมันจะหายเลยนะ ถ้าเราเล่นแบบว่าอะไรนานนะแต่ไม่ได้จับนี้นะ รับของนะคนดู โอเค แล้วถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งทั้งหมดด้วยนะ ผมพูดมาทุกคลิปแล้ว ใครไม่กดนี่คือความอดทนสูงมากเลยนะครับนะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ เดี๋ยวหวัดดีก่อนนี่ สวัสดีครับ น้องๆ เจอกันจ้ะ จุ๊บๆ ไอ้ไก่ <laughs> ไอ้เชี่ยคนดูบอกด่ากูอีกแล้วสัตว์ กูนี่จะด่ามึงแล้ว <laughs>